สวัสดีค่ะ เอธนรัตน์นะคะเอจะมาพูดถึงเรื่องของโพแทสเซียมนะคะที่ในหัวข้อของผักนี่ก็ห้ามกินผักโน่นก็ห้ามกินนะคะพอดีเมื่อวันก่อนได้ไปเรียนกับนักกำหนดอาหารท่านหนึ่งนะคะคุณก้อยณัฐพัฒน์ชัยประกรณ์วงศ์นะคะเป็นนักกำหนดอาหารชื่อดังที่โรงพยาบาลใจกลางกรุงเทพแห่งหนึ่งนะคะได้มีเอกสารมาด้วยก็คือเรื่องของโพแทสเซียมถ้าเกิดว่าคนที่เป็นโรคไตก็จะรู้กันดีนะคะถ้าเราอยากจะรู้ว่าค่าโพแทสเซียมของเราเกินหรือไม่ก็ให้ไปดูที่ผลเลือดของเรานะคะซึ่งโดยปกติแล้วค่าโพแทสเซียมเนี่ยจะอยู่ที่ 3.5 ถึง 5.0 นะคะถ้าเกิดว่าเกินจาก 5 ไปแล้วเนี่ยก็แสดงว่าค่าโพแทสเซียมสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะซึ่งโพแทสเซียมเนี่ยเป็นเกลือแร่ชนิดหนึ่งนะคะที่มีหน้าที่ในการหดตัวของกล้ามเนื้อนะคะโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าค่าโพแทสเซียมสูงจะทำให้หัวใจนั้นทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าคนที่เป็นโรคไตนะคะประสิทธิภาพในการขับโพแทสเซียมก็จะลดลงถ้าเกิดว่าค่าโพแทสเซียมต่ำกว่า 3.5 ก็แสดงว่าน้อยเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเพิ่มค่าโพแทสเซียมของเรานะคะทีนี้เราจะมาพูดถึงผักที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือทานไม่ได้กันดีกว่านะคะโดยที่ผักจะแบ่งออกเป็น3หมวดนะคะไม่ว่าจะเป็นผักที่มีโพแทสเซียมต่ำผักที่มีโพแทสเซียมปานกลางแล้วก็ผักที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะโดยที่จะเน้นถึงเรื่องของผักที่มีโพแทสเซียมต่ำนะคะเราก็จะได้ยินกันบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นผักกาดขาวบวบถั่วพลูนะคะแล้วก็มีอีกหลายๆชนิดนะคะที่สามารถทานได้ให้ดูจากสีเป็นหลักแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าสีซีดๆเนี่ยแสดงว่าเป็นผักที่มีโพแทสเซียมต่ำนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าบอกว่าทานแล้วทานได้ก็คือทานแบบเยอะๆเป็นหัวๆแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะแนะนำเลยค่ะว่าผัก1ส่วนเท่ากับผักสุก1ทัพพีนะคะถ้าเป็นผักสดก็คือ2ทัพพีนะคะอันนี้ก็คือต่อมื้อค่ะส่วนผักที่มีโพแทสเซียมปานกลางยังสามารถทานได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่ากลัวว่าค่าโพแทสเซียมของเรานั้นจะสูงเกินไปหรือเปล่าก็เอาไปลวกน้ำทิ้งสัก 1-2 ครั้งก่อนนะคะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเอาไปลวกน้ำทิ้งแล้วรสชาติเนาะมันก็จะอาจจะแบบผิดเพี้ยนไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ทานเลยนะคะผักที่มีโพแทสเซียมปานกลางก็ยกตัวอย่างเช่นข้าวโพดอ่อนนะคะพริกหวานปวยเล้งพวกนี้นะคะนี่ก็คือเดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะคะว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ ส่วนผักที่มีโพแทสเซียมสูงเลยนะคะก็ให้ดูจากสีเป็นหลักถ้าเกิดว่าสีเข้มๆให้สันนิษฐานเลยว่าเป็นโพแทสเซียมสูงนะคะเช่นฟักทองมันเทศมันหวานเห็ดเผาะถ้าสมมติว่าอยากทานจริงๆก็แนะนำเช่นเดิมว่าให้เอาไปลวกน้ำแล้วก็เทน้ำทิ้งค่าโพแทสเซียมก็จะได้ออกไปกับน้ำนั่นเองนะคะสรุป ง่ายๆนะคะ ระวังผักที่มีสีเข้มไว้ก่อนเสมอนะคะ แล้วก็ผักที่มีโพแทสเซียมปานกลางแล้วก็สามารถทานได้บ้าง ก็ขอให้นำไปปรุงให้สุกก่อนนะคะ ผักแปลกๆผักพื้นบ้านพวกนี้นะคะ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคไตระยะที่ 3B ถึง 5 เนี่ยนะคะ ก็แนะนำว่าควรจะหลีกเลี่ยงไว้ก่อนดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งไปอยากทานไปตรวจเลือดก่อน แล้วก็ดูว่าค่าโพแทสเซียมนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หรือว่าลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนก็จะดีนะคะ ผักควรจะบริโภคไม่เกินมื้อละ 1 ส่วนเท่านั้นนะคะ มีความหลากหลายนะคะ เพื่อที่ค่าเลือดของเรานะคะ จะได้ไม่เกินจากสิ่งที่ควรจะเป็น ก็ลองดูก่อนว่าเรานะเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะที่ 1 ระยะที่ 2 ก็ยังสามารถทานได้ปกติ แต่ว่าดูค่าโพแทสเซียมด้วย ส่วนคนที่เป็นไตระยะที่ 3 แล้วก็ยิ่ง 3B ถึง 4-5 นะคะ ก็แนะนำว่าดูค่าเลือดลองประมวลทั้งหมดดูนะคะ แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจนะคะ ก็สอบถามแชทมาที่เอ๋ก็ได้นะคะ หรือว่าใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ วันนี้นะคะเอ๋ก็นำข้อมูลดีๆนะคะ มาฝากให้กับทุกคน ถ้ามีข้อมูลดีๆในครั้งถัดไปเดี๋ยวจะนำมาฝากกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ